สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับ วันนี้เข้ามาสวนผักคุณผู้ชายห้ามพลาด คนที่ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับปัสสาวะ ปัสสาวะขัด ปัสสาวะอักเสบ นิ่วในถุงน้ำดี นิ่วในไต นิ่วในกระเพาะปัสสาวะครับ แล้วก็คนที่ฉี่เป็นเลือด ปัสสาวะเป็นเลือด อันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูผักนี้ดีมากๆ ปลูกไว้ที่บ้านจะเหมาะมากๆ ปลูกง่าย อยากให้มีติดบ้านกันทุกคนครับ ข้อห้ามไม่มีด้วย เขาเป็นผักด้วย ไปดูกันเลยครับ สมุนไพรของเราวันนี้ก็คือหญ้าเอ็นยืดหรือว่าผักกาดน้ำครับ อันนี้เขาร่วงแล้ว ดอกเขาร่วงแล้วครับ แสดงว่าปีหน้านี้ผมจะได้หลายต้นเลย อันนี้ไปขอเขามานะครับ ไปขอเขามาปลูกตั้งแต่ปีกายแล้ว ก็มีอยู่สามสี่ต้น ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว หญ้าเอ็นยืดสรรพคุณเขาดีมากๆเลยนะ เป็นหนึ่งในสมุนไพรที่อยากให้ปลูกไว้ที่บ้าน ถ้าใครไม่มีพื้นที่ปลูกกว้างๆก็ให้ปลูกในกระถางก็ได้ครับ เขาดูแลง่ายมากๆขึ้นง่ายแล้วก็ขยายพันธุ์ง่าย ตรงดอกถ้าร่วงแล้วขยายพันธุ์เองของเขาเลย ก็จะเป็นต้นใหม่ต้นเล็กๆ อันนี้ขึ้นมาใหม่นะเนี่ย ชื่อเรียกหญ้าเอ็นยืดหรือว่ากาดน้ำ ทำไมถึงเรียกว่าหญ้าเอ็นยืด เดี๋ยวผมยืดให้ดูก่อน เขาจะมีเส้นๆตรงนี้ค่ะ คนก็เลยเรียกว่าหญ้าเอ็นยืดครับ ใช้ได้ทั้งต้นทั้งใบเลยนะ ทั้งรากเลยในการเอามาทำยาคุณผู้ชายที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสมรรถภาพทางเพศเสื่อม อันนี้ควรดูนะครับ ยิ่งคนที่สูงอายุแล้ว ดื่มเพื่อบำรุงครับ มันไม่ได้เห็นผลทันที แต่มันจะเห็นผลก็ต่อเมื่อเราใช้ต่อเนื่องกัน เป็นยาขับปัสสาวะ แก้นิ่วละลายก้อนนิ่วในไตนะครับ แก้นิ่วในถุงน้ำดี ขับล้างทางเดินปัสสาวะ แก้ช้ำรั่ว หรือทางเดินปัสสาวะ ปัสสาวะกระปิดกระปอย โดยใช้หญ้าเอ็นยืด หรือว่าผักกาดน้ำหนึ่งกำมือ แบบสดเลยนะครับต้มน้ำกิน ต้มก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีหรือว่าถ้าใครอยากเคี่ยวนานๆหน่อยก็เป็น ยี่สิบ นาทีนะครับ ถ้าใครมีเครื่องสกัดน้ำผลไม้ อันนี้ยิ่งสะดวกเข้าไปใหญ่ เอามาปั่นให้ละเอียดแล้วนำไปผสมกับน้ำซาวข้าวประมาณ หนึ่ง ขวดแม่โขง แล้วนำมาดื่มให้หมดภายใน หนึ่ง วัน ดื่มติดต่อกันประมาณ สองถึงสาม วัน ก้อนนิ่วก็จะละลายหลุดออกมาตามท่อปัสสาวะ เวลาเราฉี่ออกมาก้อนนิ่วมันก็จะหลุดออกมาด้วยนะครับ โดยใช้ทั้งต้นเลยนะ อีกวิธีหนึ่งมีคนบอกไว้ว่าให้ใช้เมล็ดประมาณ ห้าร้อย กรัม แต่ตำรับนี้สูตรนี้ผมว่ายากไปหน่อย เมล็ด ห้าร้อย กรัมนี้ต้องปลูกต้นเยอะแน่ๆเลย นำมาต้มกับน้ำสามลิตร ต้มเหลือประมาณหนึ่งลิตร นำมาแบ่งกินสามครั้ง ตัวนี้จะเป็นยาขับปัสสาวะเช่นกันครับ ส่วนคนที่มีปัสสาวะแดงก็ให้ใช้เมล็ดอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ ปัสสาวะแดง ปัสสาวะเป็นเลือด ปัสสาวะขุ่นมัว ปัสสาวะมีกลิ่น ก็ให้ใช้เมล็ดของเขานะครับ ประมาณห้าร้อยกรัม ต้มกับน้ำสามลิตร ให้เหลือแค่หนึ่งลิตรครับ สูตรเดียวกันเลยครับ ยาบำรุงกำหนัด บำรุงสมรรถภาพทางเพศของผู้ชาย ก็ให้ใช้ทั้งต้นทั้งใบเลยนะครับ ของผักกาดน้ำหรือว่าหญ้าเอ็นยืดของเรานี่แหละ แต่ใบจะมีสรรพคุณมากที่สุดก็คือให้นำใบไปตากแห้ง แล้วทำมาเป็นชาคุณผู้ชม เอาไปหั่นเป็นฝอยเป็นชาได้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปหั่นเราก็เอาไปล้างทำความสะอาดก่อนครับ ผู้หญิงก็ดื่มเป็นยาขับประจำเดือนก็ได้ครับ ถ้าประจำเดือนมาไม่ปกติ ก็ใช้สูตรชานี่แหละครับให้ประจำเดือนมาเป็นปกติได้ส่วนช่วงที่ตัวยาแรงๆหน่อยเหมาะแก่การเก็บก็ช่วงออกดอกใหม่ๆนะครับแต่ตัวนี้ดอกเริ่มแก่แล้วแต่ช่วงออกดอกใหม่ๆดอกเป็นสีขาวเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดในการเก็บทำยาทั้งปีเราก็เลือกไม่ได้เราจะเก็บช่วงไหนเอาเป็นว่าเราก็เก็บใบของเขาเอามาหั่นหั่นตากแห้งไว้ดื่มเป็นชาได้เลยครับสรรพคุณก็มีอีกประมาณสามสิบกว่าอย่างเลยนะคุณผู้ชมแก้โรคผิวหนังก็ได้คนที่เป็นแผลอักเสบแผลเรื้อรังอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันเป็นฝีก็ใช้ได้ครับ แถมหญ้าเอ็นยืดก็ยังช่วยเรื่องกระดูกแตกปวดเส้นเอ็นปวดกระดูกปวดเส้นปวดข้อก็ใช้หญ้าเอ็นยืดนี่แหละครับนำไปต้มใช้ได้ทั้งต้นเลยนะปวดแขนปวดขาปวดหลังปวดเอวปวดฟกช้ำตัวนี้ใช้ได้เลยคนที่กระดูกแตกหักก็ให้ใช้หญ้าเอ็นยืดในการต้มดื่มแล้วปัจจุบันยังมีคนที่เอาหญ้าเอ็นยืดมาทำเป็นน้ำมันหญ้าเอ็นยืดด้วยสำหรับเอามาทาตรงกระดูกหักกระดูกแตกสำหรับคนที่เกิดอุบัติเหตุมานะครับก็ให้ใช้หญ้าเอ็นยืดประมาณ สี่ถึงห้า ต้นมาโขลกให้แหลกแล้วมาทอดกับน้ำมันจะเป็นน้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันมะพร้าวก็ได้ครับน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนสกัดเย็นได้หมดเลย เอามาทำเป็นยาได้เลยครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับผักกาดน้ำหรือว่าหญ้าเอ็นยืดของเราปลูกติดบ้านไว้ดีมากๆเลยนะของผมผมก็จะขยายพันธุ์อีกเพราะว่าดอกเขาเริ่มแก่แล้วเอามาทำเป็นเมล็ดพันธุ์ได้ครับหรือถ้าใครอยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับสรรพคุณของหญ้าเอ็นยืดก็มาแนะนำได้เลยนะครับใต้คลิปได้เลย ก่อนจากกันวันนี้ฝากไว้ด้วยครับสมุนไพรจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนครับกับหญ้าเอ็นยืดหรือว่าผักกาดน้ำของเราครับสวัสดีครับ